ระหว่างเรา รักคอยเชื่อมใจไว้ สิ่งไหนทำลาย
ดิฉันเสียใจนะคะที่คุณมาที่นี่เพื่อจะขอริสาคืน ที่จริงดิฉันไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะเหนี่ยวรั้งริสาไว้ แต่ว่าริสายินดีที่จะอยู่ที่นี่กับดิฉันค่ะ
เธอเข้าใจผิดนะ ฉันมาที่นี่ไม่ได้จะมาบังคับริสาหรอก ฉันมาเพื่อจะปรับความเข้าใจกับเธอกับริสา จากวันที่เธอพูดวันนั้นกับฉันน่ะ ฉันก็มานั่งทบทวนดู ฉันยอมรับว่าฉันทำผิดพลาด ฉันทำผิดกับเธอมาตลอดแม่ทุกคนนะย่อมรักลูก ฉันลืมคิดถึงสิ่งข้อนี้ไป แล้วเธอก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่า เธอน่ะเป็นแม่ที่รักลูกน่ะมากแค่ไหน เวลาสิบห้าปีเนี่ย ไม่ได้ทำให้สายใยระหว่างเธอกับพิสาเนี่ย ขาดหายไป มันกลับแน่นแฟ้นขึ้น ฉันมาที่เนี่ยนะต้องการให้เธอยกโทษให้ โอ้สีฉันเถอะนะ ในสิ่งที่ฉันโหดร้ายกับเธอมาตลอดเวลาสิบกว่าปีมาเนี่ย
คุณย่า
ถ้าคุณเข้าใจ ดิฉันก็ดีใจค่ะ
เรียกฉันว่าแม่อย่างที่เธอเคยเรียกสิ
ค่ะ คุณแม่
คุณย่าคะ แล้วเรื่องหมั้นล่ะคะ
ย่าก็คงไม่บังคับหนูหรอก ทุกอย่างนะหนูตัดสินใจเอง นี่แหละ คือสิ่งที่ย่าต้องการ ย่าอยากให้เราอยู่เนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากัน พิสา ไปหาย่าบ้างนะลูก
อ่า ถ้าอย่างนั้นที่แม่ยกเลิกไปฝรั่งเศส แม่ก็ขอไปทำธุระที่นั่นก่อนแล้วกันนะ หนูก็ได้ไปอยู่กับคุณย่าบ้าง
แม่
พิสา ไปหาย่าสิลูก
แม่ไปแค่สองสามวันเท่านั้นล่ะ
เอ๊ะแม่คะ อันนี้จะเอาไปด้วยหรือเปล่าคะ
จ้ะ อืม
แม่ต้องรีบกลับมาไวๆนะคะ
จ้า
อืม
ลิสาก็เหมือนกัน อยู่บ้านคุณย่าอย่าลืมแม่นะ
อืมไม่ลืมหรอกค่ะลิสาต้องคิดถึงแม่
อืม เชิญจ้ะ
มีกระเป๋าให้ผมช่วยไหมครับ
อ่านี่เลยไหม
นี่อีกใบหนึ่ง
เออ
แม่ไปรวมกับกระเป๋าใหญ่เลยค่ะ
ครับผม
เอ๊ะเดี๋ยวแม่ดูก่อนว่า
ลืมอะไรหรือเปล่าคะ
เอาครีมทา
ไป ไป
ไปลูก
ตายละแม่คะ ลูกลืมโทรหาแขนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวต้องโทรหาแขก่อนแม่รอแป๊บเดียวนะคะ
จ้า
รอแป๊บเดียว
ไปเร็วๆลูก
<laughs> ค่ะ
แม่รู้สึกเป็นห่วงลิสายังไงยังไงชอบกลนะ รู้สึกไม่สบายใจเลย
อ่ะมีอะไรครับ
ไม่รู้สิ เอาเป็นว่าแม่ฝากลิสาด้วยนะไม้ช่วงที่แม่ไม่อยู่
อ๋อได้ครับช่วงนี้ผมคงเข้าออกบ้านคุณย่าง่ายขึ้นแล้ว
อืม มีอะไรก็โทรหาแม่นะ
ครับ
คนอื่นเขาโทรมกว่านี้นะที่ยังเหมือนคุณเพชรได้เลย ขอดูก่อนแป๊บเดียวนะเนี่ย อืม ลูก นี่
หืม
พูดว่านะ บทคุณย่าจะดีนะมันก็ดีดีจนใจหายเลยเนาะ นึกไม่ถึงเลยอ่ะฉันไม่อยากเชื่อเลยจริง
เอาน่า
พูดเปรี้ยว
ก็อย่ามองโลกในแง่ร้ายนะดิแกอาจจะแก่แล้วแล้วคิดได้ก็ได้เนี่ยใช่ไหม อืม
อืม มันจะมีไหมที่คนแก่แล้วแต่ยังคิดไม่ได้อ่ะ
เออมีไม่มีก็ไม่รู้อ่ะไปเถอะเร็ว
อืมยังดูไม่เสร็จเลยมืดน่ะ
จะไปดูบอลแล้ว เร็วที่
แค่ อันไหนแล้ว
ไปไป
เฮ้ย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 มืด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 
ไป
ตากันนิดนี่นา
เออว่า
ใช่ไหมใช่ไหม Um, excuse me, can I go to that room, okay? Can I go to that?
ว้า ย่าซื้อเพชรด้วยเว้ย
โอ้นี่อันนี้อันนี้ใช้ได้เลยนะลูกนี่น้ำงามดีนะลูก น้ำงามดีนะ
ครับสวยครับแต่ถ้าทางจะแพงน่าดูเลยนะครับแม่
โอ้ยแหวนแต่งงานนี่จ้ะจะมาทำขี้เหนียวอยู่ได้ยังไงลูก เนี่ยพอใช้ได้ ใช้ได้
เอามา
ถอยนี่เนี่ยนะจะแต่งงาน
ใครจะแต่งกับมันซวยตายเลย เนาะ
ไม่รู้สิแต่ที่แน่ๆนะ ไม่ใช่ริสาร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่สวยไหมอ่ะ
ไม่ไม่สวยเลยเอาเอาออกไม่เอาไป
ทำไมอ่ะ
จะไปดูบอลแล้วอ่ะ
อืมไปก็ได้
Another setting. Like this? Yeah, I like that. The, the dining here.
ดีใจจริงๆเลย ที่เรากลับมาทำความเข้าใจกันได้อีก
อืม
เราทุกคน
อืม เออแล้วนี่คุณพ่อจะกลับมาเมื่อไหร่คะ
ก็คงจะเป็นวันศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์
คุณพ่อกลับมาไวๆนะคะคุณย่าบอกว่าถ้าคุณพ่อกลับมาแล้วเราจะจัดงานเลี้ยงกันสำหรับพวกเราทุกคนรวมทั้งแม่มาริสาด้วย
อ๋อถ้าอย่างนั้นคงต้องรีบกลับวันศุกร์ให้ทันซะแล้วแหละ <laughs> ผมไปนะ
เออ ค่ะ มีความสุขกันจริงนะ แต่จะสุขไปอีกไม่นานหรอก
นี่เธอแน่ใจนะว่าคุณย่าเปิดฟรีบาร์แล้วให้เยี่ยมได้โทรศัพท์ได้ แล้วก็สังสรรค์ได้
ทุกอย่างเลยละจ้ะ ตอนนี้คุณย่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
อืม อืม ดีมากเลย ต่อไปนี้นะฉันจะได้เลิกถือศีลที่บ้านนี้สักที แล้วคอยดูฉันจะแต่งตัวให้เปรี้ยวแข่งกับแม่วชิราให้สนุกไปเลย
นี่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 ยังไงยังไงก็อย่าเหลิงนะเกรงใจท่านบ้าง
โอ้ยนี่วันนี้มีเรื่องเด็ดมากจะมาเล่าให้ฟังจ้ะ
เหรอเรื่องอะไรล่ะ
ฉันเห็นอิตาคณิตไปซื้อแหวนมั่น